วิธีการลงคลิปวิดีโอ Reels หรือคลิปสั้นความยาวไม่เกิน 90 วินาทีที่ถูกต้องนะครับสำหรับผมได้เข้าไปติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีบางท่านที่เข้ามาใหม่ยังลงไม่ถูกต้องนะครับ ผมเลยจะมาแนะนำวิธีการลงคลิปวิดีโอให้ถูกต้อง ขั้นตอนแรกให้ไปที่หน้าโปรไฟล์ของตนเอง เลื่อนลงไปหาคำว่าคลิป Reels แล้วไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการ เมื่อเลือกวิดีโอเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ชื่อคอนเทนต์ไปที่ข้อความนะครับ เราก็จะมาพิมพ์คอนเทนต์แล้วก็มาจัดแต่งคอนเทนต์ให้สวยงามตามที่เราต้องการใส่สีหรือใส่ขอบนะครับ แล้วแต่เราจะใส่นะครับ จัดให้ความสวยงามนะครับ ให้โดดเด่น เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าเรียบร้อย เราจะปรับชื่อคอนเทนต์ของเราให้กำหนดระยะเวลาให้โชว์ในคลิปของเรา เราก็สามารถลงมาเลื่อนข้างล่างนะครับ สีน้ำเงินนี้ก็ว่าจะให้โชว์กี่วินาที เรียบร้อยครับ คลิกคำว่าถัดไป ขั้นตอนนี้เราก็จะมาใส่รายละเอียดของคลิป ที่สำคัญอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้กับคลิปด้วยนะครับ อย่างเช่นแฮชแท็ก Reels แฮชแท็ก Reels Facebook แฮชแท็กการสร้างรายได้จาก Reels เสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบก่อนที่จะทำการแชร์คลิปวิดีโอนี้ลงโพสต์ของเรานะครับ เป็นการจบขั้นตอนการลงคลิปวิดีโอ Reels ที่ถูกต้อง